ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมานะครับติดตั้งนะฮะติดตั้งตัววัดบูสนะครับคันนี้นะครับเป็นFord Ranger นะครับเครื่องนะครับ 2.2 นะฮะ วิธีการติดตั้งของผมนะครับ ตัวนี้นะครับตัวท่อเนี่ยจะไม่มีการเจาะมานะครับจะไม่มีการเจาะเพื่อจะวัดบูสมานะครับ ผมจะใช้เป็นการต่ออะแดปเตอร์นะครับ นี่นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ เพื่อต่อกับตัว Map Sensor นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ มีหลายวิธีนะครับบางท่านอาจจะเจาะนะครับเจาะแล้วก็ต่อสาย เป็นสาย vacuum นะครับได้แล้วก็ต่อเข้าตัวโมดได้เลยแต่ว่าผมจะเป็นการ ลองนะครับอะแดปเตอร์กับบริเวณตัว Map Sensor นี้แทนนะครับ การต่อนะฮะจะมีการต่ออยู่หลายแบบนะครับต่อก่อนเข้านะครับปีกผีเสื้อนะครับอันนี้ก็คือปีกผีเสื้อเป็นลิ้น คันเร่งนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ กับต่อหลังปีกผีเสื้อตรงนี้นะครับ ผมนะครับจะเลือกเป็นการต่อหลังผีเสื้อนะครับบริเวณจุดนี้แทนนะครับการต่อนะฮะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์นะครับ นี่อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสั่งมาจากเว็บ Lazada นะฮะส่วนน็อตนะครับน็อตตัวนี้ก็ เป็นน็อตที่ขนาดที่จะใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับตัวเดิมมากที่สุดนะครับตัวนี้นะครับ ก็นี้นะครับเป็นน็อตที่ผมซื้อมานะครับจะเป็นขนาด12 คูณ 2 นิ้วนะครับมีระยะเกลียวนะครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงของเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะต่อมาแล้วก็จะเป็นประแจดาวเบอร์ T30 นะครับเพื่อที่จะขันน็อตตัวเดิมออกนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ตัวเป็นตัววัดบูสนะครับของ R4 นะฮะนี่นะครับเป็น 35 นะครับเป็นวัดบูสขนาด 35 psi นะฮะ นี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นวัดบูสอนาล็อกนะครับสายนะครับเป็นสายวัดบูสวัดสาย vacuum แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว O-ring นะครับสำหรับใส่ไปในตัวปลอกนะครับ ปลอกนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้นั่นเองนะครับเราจะมาหมุนใส่นี่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี O-ring ด้วยนะครับสำหรับใส่เข้าไปในนี้ตัวนี้ผมก็จะพันเป็นตัวเทปพันเกลียวนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้อากาศในรั่วนะฮะ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับ เป็นสายไฟหน้าวัดบูสผมก็จะใช้เป็นหลอด LED นะฮะ จากเดิมจะเป็นหลอดไส้นะครับซึ่งมีอุณหภูมิที่ร้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหลอด LED แทนนะครับอุณหภูมิก็จะเย็นลงมาหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ต่อสายให้ยาวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปต่อจุดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าผมจะไปต่อไฟจุดไหนนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแป้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆนี่นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทำการนะครับขันนะครับน็อต ตัวเดิมออกนะครับ นี่อยู่บริเวณนี้นะครับ คราวนี้เราต้องดับเครื่องนะครับ ถอดกุญแจให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอด MAP Sensor นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ จะมีไฟจ่ายมาด้วยนะครับ ให้เราถอดกุญแจออกนะฮะ หลังจากรอนะครับให้เซ็นเซอร์นะครับ หยุดทำงานนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็สามารถที่จะถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ ก็ใช้ประแจ ตัวประแจดาวนะครับ เบอร์ T30 ขันได้เลยนะครับ ขันออกมาเลยนะครับ นี่นะครับตัวน็อตเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จะแตกต่างกันนะครับจะยาวเพราะว่าเราต้องเอาอะแดปเตอร์รองนะครับ ก็น็อตเดิมก็เก็บไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็นำตัวอะแดปเตอร์ของเรามานะครับ ใส่ O-ring ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตัวปลอกตัววัดออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เอาตัวนะครับ MAP Sensor ของตัวเดิมนะครับ สวมเข้าไปในตัวใหม่ได้เลยนะครับ นี่ จะลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ตัวขาก็จะเป็นการต่อขานี้ให้ยาวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สวมเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ ขันน็อตค่อยๆขันนะครับ เพราะว่าน็อตจะเกลียวจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ให้เราดูระยะตัวของเกลียวนะครับ ไม่ให้มันปีนเกลียวนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆขันนะครับ ขันพอแค่ตึงมือพอนะฮะไม่ต้องขันมากเพราะว่าเดี๋ยวตัวพลาสติกนี้จะแตกนะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการลองอะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ จากนั้นก็เก็บน็อตเดิมให้อย่างดีนะครับเพราะว่าน็อตนี้หายากนะครับหายากเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเดินสาย vacuum นะครับสายแรงดันนะฮะตัวนี้ นะครับก็ให้ต่อนะครับจากตรงนี้นะครับปลายนี้นะครับ นี่นะครับปลายตัวนี้แล้วก็เดินเลาะนะครับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ เลาะมาเรื่อยๆนะครับจนถึงนะครับ บริเวณข้างใต้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับจะมีช่องเข้าไปห้องโดยสารได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ บริเวณที่จะเจาะเข้าไปนะครับจะเป็นยางนะครับ อยู่บริเวณตรงสีเหลืองนี่ไหมฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาดูข้างในให้ดูนะครับ โอเคครับวันนี้ผมเข้ามาใต้รถแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้นี่เองที่ผมไฟส่องนี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมจะเจาะเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นพลาสติกนี้สามารถดึงออกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจาะไว้แล้วนะครับเป็นกล้องหน้านะครับ ผมเจาะสายกล้องหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะเจาะสายวัดบูสอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะที่การต่อจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ใช้ cable tie รัดนะครับถามว่าถ้าเกิดเราหนุนนะครับหนุนให้ตัวอะแดปเตอร์นี้สูงขึ้นนะครับเซนเซอร์จะอ่านเพี้ยนไหมก็เล็กน้อยนะครับประมาณไม่ถึง 1% นะครับตัวนี้น้อยมากนะครับก็สำคัญคืออยู่ตรงน็อตตรงนี้นะครับก็ต้องหาน็อตที่ขนาดที่ใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุดนะฮะตัวเกลียวนะฮะ ส่วนการติดตั้งนะครับผมจะติดตั้งบริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมเอาเกจตัวเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็ ต้องถอดนะครับถอดเสา A ออกด้วยนะครับนี่นะครับถอดเสา A ออกด้วยนะครับโดยการขันตรงนี้ออกก่อนนะครับก็ดึงยางตรงนี้ออกด้วยนะครับนี่ครับ นี่ยางแบบนี้นะครับนี่นะครับเราดึงยางออกมานะครับเราก็จะเห็นน็อตนะครับ2จุดนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับน็อตหกเหลี่ยมนะครับ2จุดข้างล่างด้านบนนะครับใช้บล็อกเบอร์6นะครับนี่6มิลนะครับขันตัว มือจับนี้ออกก่อนนะครับนี่นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคนะครับขันออกมาแล้วนะครับน็อตเบอร์6นะครับผมก็จะเอาเสา A นี้ออกนะครับโดยการดึงพลาสติก ขอบยางนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ดึงออกเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถดึงตรงนี้ออกได้เลยนะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับก็ค่อยๆนะครับค่อยๆดึงนะครับเสา A ออกมานะครับระวังนะครับระวังตัว airbag นิดนึงนะครับตรงนี้จะมีรถรุ่นไหนที่มี airbag นะครับก็จะมีตรงนี้ airbag นะครับเป็นสายนี่นะครับระวัง airbag ด้วยนะครับ ก็ดึงออกมานะครับดึงออกมาอย่างนี้นะครับค่อยๆดึงมาจะหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นครับก็จะมีพื้นที่นะครับเยอะเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะสอดสายนะครับสายไว้ข้ามขึ้นมาบนนี้นะครับได้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมเอาแผ่นยางตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามารถเอาออกได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นด้านนอกแล้วนะเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นด้านนอกแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณ ใต้นะครับใต้ท่อแอร์นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็เอาตัวสายแวคคัมเจาะเข้ามานะครับ ผมก็จะใช้นะครับตัวสกรูนะครับเจาะนำเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้แหย่สายนะครับแวคคัมได้ง่ายนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เอาสกรูนะครับนำไปก่อนนะครับให้เป็นรูนะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นรูสามารถแหย่สายแวคคัมได้แล้วนะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแหย่สายเข้ามาบริเวณนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นทะลุเข้าห้องโดยสารได้เลยนะครับ แต่อยู่ใต้ท่อแอร์นะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้แหย่สายเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวข้างนอกนี่เราค่อยมาเก็บสายที่หลังนะครับเดี๋ยวเราไปเดินสายข้างในก่อนนะฮะ นี่นะครับจากนั้นสายก็จะโผล่ข้างในนี้แล้วนะครับให้เรานะครับร้อยสายไปในตำแหน่งที่เราเจาะได้เลยนะครับ โอเคครับวิธีการนะครับที่จะแหย่ง่ายๆนะครับผมจะใช้นะครับเป็นน็อตนะครับแล้วก็เอาท่อยางนะครับสวมเข้าไปในน็อตนะครับแล้วก็ ใช้ท่อน็อตตัวน็อตนะครับแทงออกมาแทนนะครับนี่จะง่ายเลยนะครับ ก็จะนำออกมาได้แล้วนะครับก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับร้อยออกมาเรื่อยๆนะครับก็สวมเข้าที่เดิมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะร้อยขึ้นบนเสา A ได้เลยนะครับ
ก็เป็นการจบนะครับกับการร้อยสายนะครับท่อนะครับประมาณนี้นะฮะสามารถเอาซิลิโคนนะครับมาอุดได้นะครับสำหรับรอยที่ท่านใดกังวลจะกลิ่นข้างนอกเข้าห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวผมก็เอาซิลิโคนมาอุดต่อนะครับ
โอเคครับส่วนการร้อยท่อขึ้นมานะครับผมก็จะใช้นะครับเป็นสายไฟนะครับแข็งๆนะครับ แข็งๆนะครับร้อยนะครับ เสียบลงไปข้างล่างก่อนนะครับเสียบจากข้างบนลงข้างล่างนะครับนี่เสียบบริเวณนี้นะครับแล้วสายไฟนะครับก็จะไล่นะครับมาโผล่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาท่อนะครับ ยึดกับสายไฟแล้วก็ดึงสายไฟขึ้นมาได้เลยนะครับท่อจะไหลขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับนี่นะครับเอาท่อนะครับติดกับสายไฟอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะดึงสายไฟจากข้างบนนะครับท่อก็จะไหลขึ้นมาข้างบน ไหลขึ้นมาได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะดึงนะครับให้ไล่นะครับเก็บสายดีๆนะก่อนนะครับดูระยะของท่อนะครับว่าไปโดนตรงไหนมั่งหรือเปล่านะครับนี่นะครับเห็นไหมครับง่ายมากเลยนะครับก็ใส่ท่อก็จะขึ้นมาข้างบนได้ง่ายเลยนะครับแค่ใช้สายไฟแข็งๆนะครับนำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
นี่ครับส่วนด้านล่างก็ จะร้อยนะครับหลบบริเวณจุดคมๆต่างๆนะครับ ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับอย่าให้โดนตรงแกนพวงมาลัยนี้นะครับ เช็คดีๆนะครับอย่าไปกดหรือไปทับจุดบริเวณที่มันมีการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ
ก็ต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนการ ใส่สายไฟวัดบูสนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ ร้อยสายไฟแล้วบูสวัดบูสจากข้างบนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับสำคัญอย่างยิ่งก็ควรที่จะใส่นะครับ ใส่ตัวท่อกันสายไฟด้วยนะครับนี่นะครับใส่กับสายวัดบูสนะครับโอเคครับคราวนี้นะครับผมก็ได้ใส่นะครับท่อนะครับ ท่อหุ้มสายไฟเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่เส้นสายวัดบูสด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายไฟนะครับผมก็ร้อยนะครับลงมาข้างล่างนะครับโผล่ตรงนี้นะครับจะมาโผล่แล้วเนี่ยนี่นะครับโผล่ตรงนี้นะครับ ท่อวัดบูสก็เรียบร้อยครับอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็จากนั้นนะครับผมก็จะใส่ตัวนะครับอะแดปเตอร์นะครับ ใส่สายไว้ค้ำนะครับนี่นะครับก็ใส่ตัว O-ring เข้าไปข้างในด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้ตัว เทปพันเกลียวนะครับพันไว้นิดนึงนะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมขันให้แน่นๆนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับก็ใส่เรียบร้อยนะครับใส่เรียบร้อย ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขันให้แน่นนะใช้บล็อกขันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมานะครับวัดนะครับตำแหน่งที่เราจะติดได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ท่อวัดบูสนะครับแล้วก็ใส่หลอดไฟได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็เอาเสา A นะครับเสียบกลับเข้าที่เดิมก่อนนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะล็อกสายนี้ไม่ให้ไหลลงไปข้างล่างนะครับก็จะได้ ต่อให้ง่ายนะครับก็จะเป็นสายวัดบูสนะครับแล้วก็สายไฟนะครับประมาณนี้นะครับเลือกเอาตามตำแหน่งที่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะติดวัดบูสตรงไหนนะครับ
ก็สำเร็จแล้วนะครับอันนี้ ก็คือต่อสายไฟนะครับเข้าเรียบร้อยหลอดไฟนะครับแล้วก็ต่อสาย vacuum นะครับเข้าตัวอะแดปเตอร์แล้วนี่นะครับรัดด้วย cable tie เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็หายึดได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
ก่อนที่เราจะยึดตัวเกจนะครับให้เราไปนะครับเช็คนะครับเช็คด้านล่างนะครับแล้วก็ไปเก็บสายนะครับบริเวณด้านนอกก่อนเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ
รัดหลวมๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารัดใช้ cable tie รัดแรงไปเนี่ยทำให้สาย มันพับได้นะครับก็ค่อยรัดหลวมๆพอให้มันอยู่กับที่พอนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราสามารถที่จะลอง test นะครับ ลอง test เพื่อดู boost ก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสายไฟกันต่อนะครับ จากนั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมทำการต่อสายไฟนะครับ ก็ สายไฟนะครับสายไฟเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงก็คือบวกสีขาวคือลบนะครับเป็นสายไฟของวัดบูสนะครับไฟเป็นไฟหน้าปัดนะครับนี่นะครับ ก็นี่นะฮะเป็นสายไฟประมาณนี้นะครับผมร้อยมาแล้วนะครับวิธีการต่อมีหลายวิธีนะครับ อาจจะต่อจากไฟหรี่นะครับบริเวณนะครับด้านหน้ารถเลยนะครับลากมาเข้าห้องโดยสารอันนี้คือ1วิธีนะครับวิธีที่2นะครับเป็นการจ้ำนะครับจ้ำกับตัว fuse tap นะครับ กับสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเราบิดกุญแจปุ๊บไฟก็จะติดอันนี้ก็ไม่แนะนำอันนี้ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นการจ้ำกับตัวไฟหรี่ที่บริเวณสวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์ไฟหรี่นะครับเมื่อเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บ ก็ไฟหน้าจอจะติดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับบางท่านก็จะใช้วิธีนะครับในวิธีนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผม ไม่เสี่ยงกับระบบ CAN bus นะครับเพราะว่าถ้ามีกำลังวัตต์ที่ผิดเพี้ยนไปอาจจะกล่องตัว BCM นะครับของตัว Ford นะครับอาจจะล็อกได้บางท่านก็อาจจะไม่เจอนะครับเพราะว่าอยู่มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับก็คืออาจจะเป็นตัวหลอดไฟนี้ด้วยนะครับที่ทำให้กล่องนี้ล็อกหรือไม่ล็อกนะครับนี่นะครับแต่วิธีที่ผมทำก็คือว่าผมจะใช้วิธีการ ต่อกับตัวปลั๊กนะครับปลั๊กที่ผมเคยต่อเคยทำไว้นะครับเป็นปลั๊กของกล้องนี้นะครับนี่นะครับ การทำงานคือถ้าเราบิดกุญแจปุ๊บไฟก็จะทำงานทันทีนะครับถ้าเราดับรถนะครับไฟก็จะดับนะครับจะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับเสียบกับตัว ชุดพับกระจกนี้นะครับ เสียบปุ๊บนะครับเราก็จะได้ไฟ 12 โวลต์มาใช้เลยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นปลั๊กนี้นะครับเสียบเข้าตัว นี้ จ้ำจากไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นะครับบวกกับลบเหมือนกันนะครับจ้ำออกมาปุ๊บก็จะได้ใช้ได้เลยนะครับส่วนอีกด้านนี้ก็จะไปใช้ต่อกับกล้องนะครับกล้องหน้ารถได้นะครับโอเคครับนี่นะครับสายไฟหรี่นะครับจากไฟวัดบูสนะครับผมก็จะมาจ้ำนะครับรวมกับ ตัวสายนะครับของปลั๊กตัวนี้นะครับนี่นะครับผมก็จะมาจ้ำไฟขั้วบวกขั้วลบนะครับ12 โวลต์จากปลั๊กนี้นะครับง่ายดีนะครับ จ้ำเสร็จแล้วนะครับก็เห็นไหมฮะไฟก็ยังไม่ติดนะครับไฟก็ยังไม่ติดนะครับจนกว่าเราจะบิดกุญแจนะครับสตาร์ทรถไฟถึงจะติดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองบิดกุญแจให้ดูนะครับ นี่นะครับผมบิดกุญแจนะครับนี่นะครับ นี่นะครับไฟวัดบูสก็จะติดแล้วนะครับ นี่นะครับติดทันทีนะครับพร้อมรถนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่สตาร์ทรถนะครับผมบิดออดกุญแจ on เฉยๆนะครับ ไฟวัดบูสนี่ก็จะติดไปเรื่อยๆนะครับแนะนำให้เป็นหลอด LED นะครับจะไม่มีความร้อนนะฮะนี่นะครับ จะง่ายนะครับจะง่ายวิธีนี้จะง่ายแล้วก็สมมติจะดับนะครับผมก็ดับ นี่นะครับ ดับ 100% นะครับไฟวัดบูสก็ดับแล้วนะครับนี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องกับเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับก็วัดบูสก็เริ่มทำงานแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับมัดบูทนะครับ นี่นะครับ สายทุกอย่างนะครับถูกเก็บนะครับถูกเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ข้างนอกข้างในนะครับด้านใต้นะครับ ก็ทุกอย่างพันให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ มาดูด้านในกันนะครับก็ คราวนี้นะครับปลั๊กนะครับก็จะทำงานนะครับ พร้อมนะครับการบิดกุญแจนะครับตัวไฟนะครับไฟเรือนไมล์ของตัว วัดบูสนะครับ เมื่อผมนะครับเสียบกุญแจเมื่อไหร่นะครับปุ๊บนี่นะครับ ตัว ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นมาทันทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับ ง่ายนะครับโดยใช้แค่นะครับปลั๊กอันนี้อย่างเดียวนะครับก็จ้ำไฟ12โวลต์เอาจากเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับเส้นดำแดงนี้นะครับจ้ำไฟมานะครับ วัดบูสก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับผม ก็ด้านนอกนะครับ ด้านนอกผมก็เก็บสายนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เป็นการรัดแบบตรงนี้ก็รัดแน่นๆนะครับตรงนี้รัดแน่นๆหน่อยแล้วก็น็อตนี้ขันพอให้ตึงๆเลยนะครับตึงๆหน่อยอย่าขันแรงนะครับเดี๋ยวเกลียวหวานนะครับ แล้วก็ส่วนสายนี้ก็รัดเบาๆนะครับเพราะว่าอย่าบีบสายมันบี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับก็ ลิงก์อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับมันจะเป็นวัดบูสเป็นอุปกรณ์ต่างๆเป็นปลั๊กต่อไฟวัดบูสทุกอย่างนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ